คุณนามมาถึงจะออกเสียเรา
ลุงหรอย
ฮะ
เอาปลาอีกตัวไหม
ฮะ
เอาปลาอีกตัวไหม
<laughs> ก็เจ้าไอ้วันนี้ไม่แล้ว
เราจะเองเบอร์แล้วไหม
วันนี้ไม่แล้วไม่รอด ไปกินเท่คนนี่ประมาณสักคิดเป็น ถ้าเป็นโลประมาณทั้ง5 โล ทั้งหมดอ่ะ
พามาดูครัวหมูกระทะเนาะ ชื่อดังในหาดใหญ่นะดูเขาจัดการครัวนะ ทีมงาน นะต่างชาติทั้งนั้นครับท่าน นะ มองแล้วไม่เห็นหน้าคนไทยเลยนะ วันนี้หมูกระทะที่หาดใหญ่เนี่ย ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น มาเลเซีย มาดูของหวาน ของหวาน เยอะมาก เยอะมากๆทีเดียวนะ แล้วร้านนี้เขาเป็น แนวซีฟู้ด นั่นแหละที่ลุงหรอยพูดเนี่ย
หนักกว่านี้ไม่ได้แล้วคนนั่งดูเยอะ
ก็ที่เห็นอยู่ก็แค่นี้แต่เบื้องหลังเนี่ย3 เท่าของที่เห็น
นะไม่ใช่ที่บ้าน ถ้ากินอยู่คนเดียวไม่กลัวที่คนเยอะเกินคนเป็นร้อยอะนะ
นั่นแหละมันถึง
อย่างไรเพื่อนว่าแรงๆ
ออกอาการนี้ฮ่าฮ่าฮ่า
นะประมาณนี้ก็พอแล้ว